สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับผมจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยเรื่องงามยามดีนะครับวันที่ 11 เดือนมกราคม 2567 นะครับผมมีนัดส่งรถให้กับคุณพ่อเทิดชัยนะครับหรือว่าคุณพ่อเอิร์ธนะครับอยู่บ้านอีเลิศนะครับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ คันนี้เลย M8808 ขนาด 88 แรงม้านะครับผม คุณพ่อก็มีตัวรถใบมีดแล้วก็พานซีนะครับตอนนี้พี่ม่อนนะครับกำลังแนะนำ วิธีการใช้งานวิธีการบำรุงรักษาแนะนำอยู่ร้านเลยนะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเอิร์ธนะครับหลายๆนำที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูที่ให้เซวอดูแลนะครับผมตอนนี้พี่ม่อนก็กำลังแนะนำการใช้งานการดูแลบำรุงรักษานะครับผม M8808 ขนาด 88 แรงม้านะครับผมติดกับผานซีนะครับผมผานบุกเบิก วันนี้ก็วันดีนะครับผมมีลูกค้ารับรถหลายคันเลยนะครับ คันนี้เพิ่งมาเมื่อวานครับ <laughs> มาเมื่อวานนะครับจัดส่งให้เลยนะครับสดๆใหม่ๆจากโรงงานเลยนะครับมื้อนี้ก็มีเข้ามาอีกนะครับ M8808 นะครับ ของคุณพ่อเอิร์ธกามีแทรกเตอร์รุ่น ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็เลยอยากจะได้รถไถคูโบต้านะครับ เห็นเซวอรีวิวใน YouTube ว่าใช้งานง่ายนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบแบบ ไฮดรอลิก shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับผมน้ำหนักกะตัน3นะโอ้3ตัน3นะครับคันนี้นะครับผม เป็นตัวกลางนะครับถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็น M98 นะครับ
บ้านอีเลิศภูกระดึง ตำบลศรีฐานใช่ไหมตำบลของพ่อบ้านเทศมันเทศนะ
โอเคครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ ของบ้านคุณพ่อเอิร์ธนะครับผม M8808 ขนาด 88 แรงม้านะครับ อยู่บ้านอีเลิศนะครับผมตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ มาถึงเที่ยงนะครับผม สวยงามเลยนะครับผมรุ่นยอดฮิตนะครับ ในส่วนของงานไฮอ้อยนะครับ ปีนี้ราคาอ้อยก็ดีนะครับผม ลูกค้าก็มีแต่คนอยากจะได้ใส่ใหญ่ๆนะครับผม M8808 ขนาด 88 แรงม้านะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M8808 ขนาด 88 แรงม้าให้กับคุณพ่อเอิดกับคุณแม่นะครับผมอยู่บ้านอีเลิศเนาะแม่ นะครับตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับกาสวยงามนะครับเลิกงามยามดีวันที่ 11 มกราคม 2567 นะครับของคุณพ่อเฮาเฮ็ดเกษตรทางด้านใดพ่อคือได้เลือกใส่เจ้าตัวใหญ่นี่พ่อครับ
เฮ็ดไอ้ไร่อ้อยครับ
อ๋อเฮ็ดไร่อ้อยอ้อยปีนี้ก็เป็นราคาดีก็อยากได้ใส่บิ๊กๆนะครับผม <laughs> คุณพ่อก็มีรถไถคันแรกก็เป็นของยี่ห้ออื่นเนาะครับพ่อ
ครับ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเอิร์ธกับคุณแม่ หลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูผมขอนิ้วโป้ที่สวยนะครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับ เยี่ยมเลยครับ